同学们你们好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ ในหน้าที่ สี่สิบ นะคะ ในหน้าที่ สี่สิบ เราเริ่มจากการทวนนะคะ ทวนประโยคในบทที่ เก้า ก่อนนะคะ 乌鸦喝水หัวเรื่องของเรานะคะ 乌鸦喝水ก็คืออีกาดื่มน้ำ 他拿出来一盒巧克力นะคะ เขาหยิบช็อกโกแลตออกมาหนึ่งกล่องนะคะ 妈妈买回来一些苹果ก็คือทำไมคะ แม่ซื้อแอปเปิลกลับมานิดหน่อยนะคะ ซูซู发过来一封电子邮件นะคะ ซูซูส่งอีเมลมาหนึ่งฉบับนะคะ 汽车开进停车场去了นะคะ รถขับเข้าไปในลานจอดรถแล้วนะคะ เสี่ยวหัวเผาหุยเจียชี่เลอนะคะ เสี่ยวหัวทำไมคะ เสี่ยวหัววิ่งกลับบ้านไปแล้ว เจียเจียโจซ่างโหลชี่เลอนะคะ พี่สาวเดินขึ้นตึกไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาให้นักเรียนเกินเจอเหล่าชื่อตู่อ่านตามเหล่าซื้อนะคะ อูยาเฮอซุย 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 ประโยคที่หนึ่งนะคะ ทาหนาชูหลาย ทาหนาชูหลาย อี้เหอเฉียวเคอรี่ อี้เหอเฉียวเคอรี่ ทาหนาชูหลาย อี้เหอเฉียวเคอรี่ ประโยคที่สอง มามาใหม่หุยหลาย มามาใหม่หุยหลาย อี้เสียผิงกัว อี้เสียผิงกัว มามาใหม่หุยหลาย อี้เสียผิงกัว ประโยคที่สาม ซูซูฟากัวหลาย ซูซูฟากัวหลาย 一封电子邮件。一封电子邮件。苏苏发过来一封电子邮件。ประโยคที่สี่นะคะ 汽车开进汽车开进停车场去了停车场去了汽车开进停车场去了ประโยคต่อมาเสี่ยวหัวเผ่าหุยเจียชี่เลอเสี่ยวหัวเผ่าหุยเจียชี่เลอเสี่ยวหัวเผ่าหุยเจียชี่เลอประโยคสุดท้ายนะคะเจียเจียโจช่างโหลชี่เลอเจียเจียโจช่างโหลชี่เลอเจียเจียโจช่างโหลชี่เลอให้นักเรียนอ่านตามเราซื้ออีกหนึ่งครั้งนะคะ 乌鸦喝水乌鸦喝水乌鸦喝水ประโยคที่หนึ่งนะคะ 他拿出来他拿出来一盒巧克力一盒巧克力他拿出来一盒巧克力ประโยคที่สองมามาใหม่หุยหลายมามาใหม่หุยหลาย一些苹果一些苹果มามาใหม่หุยหลายอี้เซียผิงกัว ประโยคที่สาม ซูซูฟากัวหลาย ซูซูฟากัวหลาย 一封电子邮件。一封电子邮件。ซูซู发过来一封电子邮件。ประโยคที่สี่นะคะ 汽车开进汽车开进停车场去了停车场去了汽车开进停车场去了ประโยคต่อมา เสี่ยวหัวเผ่าหุยเจีย去了เสี่ยวหัวเผ่าหุยเจีย去了เสี่ยวหัวเผ่าหุยเจีย去了ประโยคสุดท้ายนะคะ เจียเจียโจช่างโหล去了เจียเจียโจช่างโหล去了เจียเจียโจช่างโหล去了นะคะ หลังจากที่นักเรียนอ่านตามหนังสือเสร็จแล้วนะคะ หนังสือจะอ่านให้เรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หาให้เรียนตั้งใจฟังนะคะ 乌鸦喝水乌鸦喝水他拿出来一盒巧克力他拿出来一盒巧克力妈妈买回来一些苹果。妈妈买回来一些苹果。叔叔发过来一封电子邮件。叔叔发过来一封电子邮件。汽车开进停车场去了。
汽车开进停车场去了。小หัว跑回家去了。小หัว跑回家去了。姐姐走上楼去了。姐姐走上楼去了。สำหรับการบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านประโยคบทที่เก้าให้คล่องนะคะ เสร็จแล้วให้อ่านอัดคลิปตัวเองนะคะ อ่านบทที่เก้า อ่านประโยคของบทที่เก้า ส่งหนังสือภายในวันพฤหัสที่สิบเจ็ดนี้นะคะ ส่งวันไหนก็ได้แต่ไม่เกินวันที่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามงานค้างของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ